อะมิโนเป็นส่วนหนึ่งของเซลล์พืชนะคะ ลูกค้าตัวนี้ฉีดได้ทุกช่วงฉีดได้ทุกพืชนะเร่งพลังงานให้พืชเร่งการออกดอกเร่งการ เร่งอ่าเร่งการออกดอกนะคะลูกค้าทำให้พืชมีพลังงานนะคะลูกค้าหนึ่งขวดสองร้อยยี่สิบบาทเราจัดโปรที่สองขวดสองเก้าเก้านะคะสองขวดสองเก้าเก้านะคะลูกค้าตัวนี้นะคะสินค้าหมดอายุปีหกเก้านะคะลูกค้าปีหกเก้านะ นะคะตัวนี้อยู่ในตะกร้าที่ห้านะคะอยู่ในตะกร้าที่ห้านะ นะคะ ใครที่มองหาตัวอะมิโนพลัสนะคะลูกค้าอะมิโนพลัสนะเดี่ยวเดี่ยวนะคะเดี่ยวเดี่ยวนะหนึ่งขวดสองร้อยยี่สิบ สองขวดสองเก้าเก้านะคะลูกค้า นะคะอยู่ในตะกร้าที่ห้านะคะอยู่ในตะกร้าที่ห้า ชุดขายดีค่ะลูกค้าสาหร่ายวอมิโนของเราขายดีมาก